สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม MOBA กันนะคะ ก็คลิปที่แล้วเนาะก็จะเป็นพี่กายหงิดนะคะ ทุกคนย้ายไป MLBB วันนี้เขาก็แบบมีเปิดเผยมีอะไรกันแล้วนะคะ ก็คลิปที่แล้วก็พูดชื่อผิดพูดชื่อถูกก็คือพูดชื่อถูกก็แบบชื่อคล้ายๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแก้ตัวกันนะคะ ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนมาเริ่มกับเกม RoV ที่ใครรักบ้าง เราไม่รักนะทุกคน แล้วก็เขามีนะคะ Ambassador of World ไม่ต้องเดานะคะว่าเป็นใครนะคะ ทุกคนดูเงาก็รู้นะว่าคือกิจงายก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่กับ RoV เนี่ยมาเนิ่นนานนะคะ ทุกคนสังเกตแหวนรูปนี้แหวนอันนี้ให้ดีๆนะ ดูให้ดีนะคะ ทุกคนคือตอนแรกอะเราก็คิดว่าแบบกิจงายใช่ไหมเป็น brand ambassador อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ brand ambassador เป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นสตรีมเมอร์เนาะแต่อันนี้น่าจะแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะอ่ะ ถามว่าทำไมต้องกิจงายอ่ะทุกคนดูนิ้วอ่ะมาสังเกตค่ะนะกิจงายนะคะ ก็เป็นคนที่แบบอยู่กับ RoV ยุคแรกๆเลยทุกคนสังเกตนิ้วมือนะคะ ทุกคนนี่ นิ้วมือหนึ่งอ่ะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ มาดูคลิปนี้ของศูนย์บำบัดนักกีฬา ROV นี่โคตรโป๊ะอ่ะทุกคนนี่มันจะมีตรงนี้นะคะ เป็นแหวนอ่ะแหวนวงเดียวกับตรงนี้เลยนะทุกคนก็จะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือกิจงายแล้วก็รวมเงารวมอะไรด้วยนั่นแหละ อ่ะก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์มาก <laughs> โอเค
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ถัดมามาต่อกับ Mobile Legends ที่เรารักกันนะคะ ทุกคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Mobile Legends บ้างคลิปนี้สรุปคลิปเดียวจบอ่ะ คลิปที่แล้วนะคะ ลงไปว่าเงาตรงนี้คือใครนะคะ ก็คือทาราหรืออาจจะเป็นพี่จิ้มแจ่วพี่จิ้มแจ่วของเราเนี่ยเดานะว่าคือใครอ่ะ <laughs> อันนี้คลิปที่แล้วแล้วนะก็คือพี่กายหงิดของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนพี่กายของเรานั่นเองอ่ะพี่กายนะทุกคนนี่ ยืนยันแล้วนะคะ นี่เขาก็เปิดตัววันนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบสดๆร้อนๆนะว่าเป็นพี่กายนะคะ นี่ก็คือแม่ทัพแห่ง Mobile Legends อ่ะแม่ทัพกลยุทธ์ประเทศไทยมันก็ถือว่าแบบกระหึ่มอยู่เหมือนกันนะทุกคนที่แบบพี่กายแหละย้ายมา MLBB เอาจริงก็เป็น เห็นอะไรที่แบบว่า Mobile Legends เนี่ยเขาน่าจะเอาจริงอ่ะทุกคนเอาจริง อ่ะนี่นะคะ ใครไม่เชื่อนี่มาดูคลิปเปิดตัวตรงนี้นะคะ จะเป็น นี่วันนี้ขอเปิดตัวกายหงิดแม่ทัพใหญ่ของประเทศไทยนะคะ ก็คือ นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราจะพูดอันต่อไปก็คือเขามีคลิปมีอะไรเปิดตัวอ่ะเรามาดูคลิปนี้นะคะ การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เพิ่งลงเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วอ่ะโดยคลิปนี้นะคะ พี่กายก็ได้พูดว่าทำไมเนี่ยเขาถึงตัดสินใจมาอยู่กับ Mobile Legends นะคะอ่ะ ก็คือตอนแรกอะ Mobile Legends นะคะ ให้ข้อเสนอมา 50 เราไม่รู้นะว่า 50 บาท <laughs> หรือว่า 50 ล้าน คือหลายคนก็เดากันนะว่า 50 ล้าน ก็สมมติว่า 50 นะคะ พี่กายบอกในคลิปนะว่า 50 ส่วนตัวเราขอเดาว่าเป็นล้านนะคะทุกคน <laughs> บอกว่าแบบ Mobile Legends คือเขาทุ่มทุนแบบเยอะอยู่แล้วแหละ ตอนแรกนะคะเขาเสนอมา 50 ตอนพี่กายอ่ะก็คือยังแบบว่าไม่ได้ตัดสินใจที่จะแบบ ไปนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนแบบอะไรหลาย ๆ อย่างอะแล้วต่อมานะคะเขาก็เสนอมา 100 นะคะ ทุกคนก็มีแบบข่าวลือมาว่า100 ล้านทุกคนอะพี่กายก็แบบ เริ่มแบบว่าคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเขาแบบ offer ให้เราขนาดนี้เหมือนเขาอะต้องการเราจริง ๆ พี่กายพูดในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเงินสำหรับพี่กายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาว่าแบบจะเท่าไหร่อะไรยังไง เงินอะไม่ใช่ปัจจัยหลัก ปัจจัยหลักก็คือพี่กายอ่ะเคยได้ไปดูแข่งที่อินโดนีเซียของ Mobile Legends เหมือนแบบเขาจัดยิ่งใหญ่เหมือนแบบเกมนี้แบบ ทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ถ้าแบบผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วย แล้วก็แบบพี่กายอ่ะก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าเนี่ยถ้าจะให้แบบ พี่กายอ่ะไปอยู่กับ Mobile Legends อ่ะ Mobile Legends ก็คือต้องทำลีกอย่างเป็นทางการลีกแบบจริงจังนะคะ ตรงนี้นี่นี่นี่เขาก็แบบมีลีกมีอะไรแล้วก็จะต้องมีแบบมีแผนสำหรับรองรับมือสำหรับ esports ว่าแบบ จะเป็นยังไงว่าแบบใน esports ปีหน้าจะทำยังไง คุณต้องแบบทุ่มเททุ่มกับประเทศไทยแบบเต็มที่นะ ต้องแบบเอาสุดๆนะสำหรับไทย Mobile Legends ก็แบบว่า โอเค ตกลงกับข้อเสนอนี้นะคะ พี่กายเนี่ยก็เลยมาอยู่กับ Mobile Legends นะคะทุกคนอ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปเปิดตัวกันนะคะทุกคนว่ามาแล้วพี่น้องแม่ทัพใหญ่กายหงิดไปดูคลิปกันนะทุกคน นี่ เฮ้ย เป็นเล่นเป็นเล่นอ่ะเดี๋ยว ปึ้ง กายหงิดกายหงิด ปิดเสียงดีกว่า <laughs> กูโดนลิขสิทธิ์ นี่เดินมา อันนี้ก็จะเป็นทะลุอีกโลกหนึ่ง ใส่หูฟังใส่หูฟัง PJY นะคะ PJY มา แม่ทัพมาแล้วเว้ย นี่เดอะดอยเซอร์ดอยเซอร์ดอยเซอร์ ต่อไปเดอะเป็ดเดอะเป็ด มีคลิปนั่งกิน พี่ฝันดีเลิศ ก็คือหลายๆคนอ่ะเขาก็จะแซวว่าเนี่ย Mobile Legends อ่ะเขาแบบ เอาแต่สตรีมเมอร์ที่แบบตกอับหรืออะไรอย่างงี้หรอคือมันไม่เกี่ยวนะทุกคนมันก็เป็นแบบกลยุทธ์หนึ่งเอาจริงไม่มีสตรีมเมอร์คนไหนตกอับนะทุกคนเอาจริงๆโหอาจจะมีแผนที่ใหม่อะไรยังไงความสวย CG เลิศนะ โอ้ เฟนนี่ โซล่าโมเดลสวยมาก โหดูดิ โอ้ก็คือการแข่งขันนะคะตอนนี้ Mobile Legends เนี่ยมีการแข่งขัน M7 นะปีหน้าของไทยนะคะที่ไทยจะเข้าร่วมด้วยเนี่ยจะเป็น M8 นะทุกคนM8 M8 นั่นแหละก็คือปีหน้า รอดูนะคะนี่ สวัสดีประเทศไทย MLBB มาแล้วนะคะนี่ โคตรจะเลิศ เนอะก็นั่นแหละทุกคน สำหรับ Mobile Legends ที่แบบ ยิ่งใหญ่มากปีนี้นะคะก็พี่กายก็แชร์ไปใน เฟซนะคะว่ามาแล้วน้อง MLBB ก็คือตอนนี้อยากให้ทุกคนนะคะเปิดใจลองเล่นเกม Mobile Legends นะทุกคนก็เพราะว่าแบบ พูดว่ายังไงดีอะมันเป็นเกมที่แบบมันก็ดีต่อผู้เล่นอะคือจะเล่นทั้ง2เกมก็โอเคนะอย่างเราเนี่ยก็ถือว่าเล่นทั้ง2เกมนะคะทุกคนก็ เหมือนมันเป็นสิทธิของผู้บริโภคอะก็ถ้าเล่นทั้ง2เกมก็จะได้รับของรางวัลฟรีทั้ง2เกมอะไรเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็แถมนิดนึงนะคะแล้วก็ต้อนรับนนทการสู่ MLBB นะคะเราเห็นในเฟซนั้นนนทการโพสต์เยอะมากว่าแบบรอแบบ RV รอ MLBB อะไรจ้างนะคะก็ดีใจด้วยนะคะตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะคะ Welcome สู่ครอบครัว Mobile Legends นะทุกคน และสุดท้ายนี้นะคะก็จะบอกว่ามีคู่มือมารยาทแจกฟรีค่ะในงานก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็นั่นแหละถือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเหมือนกันนะสำหรับ Mobile Legends นะคะก็ดีมากนะคะ FC พี่กายนะคะทุกคนก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ